สวัสดีครับน้องๆ FC โก๋ดงขนมปังซิ่งครับน้องๆทุกคน มาครับทุกคนครับวันนี้คลิปแรกนะครับคลิปตกปลาคลิปแรกเลย ใช้ตัวนี้ครับบราวครับไอ้บราวเนี่ย กับไม้ข้างทางครับน้องๆนี่ตรงนี้ครับบ้านไหนดูเอานะครับพอจะรู้กันอยู่มั้ง แถวๆนี้นะครับ นี่ครับแถวๆนี้นะนี่จะตีหมายนี้ดูครับ เห็นมันกัดลูกปลาเยอะพอสมควรเลยมาลองตีดูนะครับผม คิดว่าน่าจะมีตัวนะ ดูไซส์นะครับอาจจะไม่ใหญ่มากนะครับเพราะว่าปลามันมาตามน้ำเนาะ มันมาก็มาติดอยู่ตรงนี้แหละครับตรงข้างทางเนี่ย มาดูกันครับน้องๆมีตัวหรือเปล่ามา มีตัวกัดนะครับน้องๆครับเนี่ยกัดอยู่ตรงนี้เอง นะครับแต่ไซส์ไม่ใหญ่นะ มาดูกันมีตัวได้ไหม มีตัววิ่งตามนะครับน่าจะใหญ่อยู่นะครับตัวหนึ่งฮะ มีตัวตามนะครับไม่รู้จะกัดไหมนะลองดูครับน้องๆ เหยื่อดีก็คงกัดนะครับน้องๆครับ ครับไม่กัดนะ โอ้ยครับน้องครับโอ้โหใหญ่อยู่นะตัวนี้ครับ ใช้ได้เลยนะครับผม เนี่ยครับเวลามันกัดเนี่ยเราไม่ต้องส่งเลยครับน้องๆใสสวยนะครับตัวนี้ เนี่ยครับ อย่างสวยครับตัวนี้ครับ อ่ะดูกันเลยครับผมน้องๆครับนี่ครับ นี่ครับ ตัวปลานะครับผม เข้ามิดคอครับน้องๆครับเนี่ยเข้าไปมิดเลยนะครับ นี่ครับนี่ มิดเลยนะครับผม เห็นไหม นี่ข้อดีของเขาครับเวลากัดปั๊บเนี่ยไม่ต้องส่งเลยครับถ้าส่งเนี่ย มิดคอแน่ๆครับถึงลำไส้เลยแหละครับผมนี่เข้าเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ก็ประมาณสวยๆอยู่ ประมาณ5 ขีดได้นะครับน้องๆครับเนี่ย ครับ นี่เยอะอยู่นะครับปลามันมาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับลองตีไล่ๆดู ฮะ <laughs> ช่างสวงเซอร์วิสครับ <laughs> น้องๆ <laughs> มาอีกแล้วหนึ่งตัวนะครับน้องๆกับคลิปแรกเลยนะครับ ฝากติดตามด้วยโก๋ดงขนมปังซิ่งครับกับช่องใหม่นะ ติดตามกันครับผมแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับ
โอ้ได้ตัวใหญ่จ้อย